สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดนะฮะ รายละเอียดของเจ้า CAT 323 GC นะฮะ New Logo นะครับผม 2021 นะฮะ ปีที่ผลิตนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันแตกต่างจาก Next Gen ตรงไหนบ้างนะครับ ตั้งแต่ช่วงล่างไปเลยนะครับ นี่นะฮะ ไม่เหมือน Next Gen นะครับ Next Gen มันไม่มีเว้ามาอย่างนี้นะฮะ มันตรงมาเลยนะครับ หรือก็เจาะรูตรงนั้น อันนี้ก็มีรูเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเว้าอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือไม่เหมือนกันละหนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับสติ๊กเกอร์ CAT ไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันไม่มี แต่ Next Gen มีนะครับ แล้วก็นี่ปีที่ผลิตนะ นี่ 2021 แล้วก็บุงกีนะครับ บุงกีก็ 1.2 คิวเหมือนกัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนก็คือ ตัว Next Gen จะมีตัวโลโก้ CAT อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเพจอะไรอะแผ่นเพจอะ แผ่นที่ขนาดบุงกีอะแปะอยู่ตรงเนี้ย แต่ตัวนี้ไม่มีเลยนะครับ ไม่มี แต่เท่ากันรูปทรงเหมือนกันหมดนะฮะ เรามาดูในเก๋งนะครับ ดูในเก๋ง ถ้าในเก๋งนี่เปิดประตูออกมานะปุ๊บ มันจะมีไฟขึ้นตรงนี้นะฮะ มันจะมีติดไฟอยู่ตรงนี้ ไฟเวลาเราเปิดประตูออกปุ๊บมันจะส่องสว่างให้เราเดินขึ้นได้ ให้เรามองเห็นน่ะ มีไฟส่องสว่างตรงนี้นะฮะ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่มี ดูข้างบนนะฮะ อันนี้เพิ่งตัดผมมาเสร็จฮะ อะไรที่ไม่เหมือนอีกนะครับผม ตรงนี้ control ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้หัวเล็ก หัวน้อยเดียว นี่นะครับ Next Gen มันจะมี Next Gen น่ะมันจะมีตัวเสียบไอ้อะไร X อะไรรู มันจะมี2รูอ่ะ มันจะมีรูเสียบ USB กับไอ้รูเล็กๆเนี่ยเขาเรียกรูอะไร X อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับผม แล้วตัวนี้มีแค่2โหมดนะฮะ โหมดอัจฉริยะกับโหมดกำลังนะครับ มีแค่2โหมด แล้วก็สิ่งที่ไม่เหมือนอีกก็ ตรงนี้นะฮะ นี่ว้าวไปเลย Next Gen มันจะมีที่เก็บของอยู่ ทำไมตรงนี้เขาถึงไม่ทำไม่เหมือน Next Gen นะ มีที่เก็บของสบายมาก Next Gen นะแต่ตรงนี้ไม่มี เก็บไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่เหมือนตรงไหนอีกเนาะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกนะครับ ในเก๋งก็ประมาณนี้นะครับ มีแค่ 2-3 จุด มี3จุด มีไฟตรงนี้ไม่มี แล้วก็ตรงนั้นไม่มี แล้วก็ตรงนู้นก็ไม่มี ไม่เหมือนแค่ตรงนี้เองนะครับ ในเก๋ง มาดูตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันนะครับผม เหมือนกัน กองหลังนะฮะ ไปดูตรงปั๊มนะครับ ปั๊มไม่เหมือนกันนะครับผม ปั๊มคนละแบบกันนะ <coughs> ปั๊มในเกณฑ์ไม่ใช่แบบนี้นะฮะ นี่นะครับลูกปั๊มอ่ะมันคนละแบบกันเลยนะครับ ปั๊มในเกณฑ์จะไม่เป็นแบบนี้นะ มันจะตรงเนี้ยมันจะ กลมๆหน่อยอ่ะ อันนี้มันเหมือนเหลี่ยมๆ ไม่เหมือนกันครับ ปั๊มไม่เหมือนกัน เซ็นเซอร์ตัวนี้เขาบอกว่าตัวในเจนเนี่ยชอบเสียนะครับ เซ็นเซอร์ตัวเนี้ยนะครับ ตัว กรองดักน้ำอ่ะพอมันเสียมันขึ้นมาปุ๊บมันจะขึ้นไฟโชว์ที่หน้าจอ แล้วก็บางคันก็ช้าไปเลยนะฮะ ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละเซ็นเซอร์เสีย แต่ตัวนี้เขาบอกว่าเซ็นเซอร์ปรับปรุงมาใหม่นะครับทำมาใหม่เนี่ย ตัวกรองดักน้ำนะครับ ไม่น่าเชื่อมันมีผล กระทบต่อความเร็วของรถด้วยเนาะ แต่ในเจนเนี่ยไม่มีอย่างนี้นะครับ มันไม่มีแบบนี้นะ คือมันวางบนนี้เลยนะครับผม เวลาเดินปุ๊บมันจะมีล็อกติดตึ๊บ ไม่ต้องมา เอาออกอย่างนี้นะครับ นี่มันคนละแบบกัน ทำมาคนละแบบกันนะครับ วัดน้ำมันเครื่องตรงนี้เหมือนเดิม อยู่เหมือนเดิม นะเดี๋ยวเราลองไปดู เครื่องนะครับ แยก เครื่องเหมือนเดิมนะครับผม เครื่องเหมือนเดิม เครื่อง C7.1 C7.1 2021 C7.1 158 แรงม้า นี่พัดลม กิ๊บๆเลย แต่ตัวนี้นี่มันเป็นตัวล็อกแบบนี้นะครับผม แต่ Next Gen เนี่ยมันจะเป็นตัวกดนะฮะ ตัวกดตรงนี้นะฮะ ไม่เหมือนกัน นี่ไม่เหมือนกันที่เปิดไม่เหมือนกันนะครับ เฮ้ย โอ้ลืมไปว่ามันมี Next Gen แค่กดลงไปเฉยๆแล้วก็เวลาเปิดก็กด แต่ตัวนี้ต้องดึงนะฮะ คนละแบบกันเลย เดี๋ยวเราเอาเสาอากาศลงก่อน เพราะว่าเราจะย้ายหน้างาน เดี๋ยวเสาอากาศหักเลย ย้าย นี่นะฮะ อันนี้กันสายไฟนะครับ เอาสายไฟมาปุ๊บมันจะลุก ลงไปข้างล่างเลย ก็ประมาณนี้นะครับผม สิ่งที่แตกต่างกันนะฮะ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แดง ไอ้แดง ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ